สวัสดีครับ พ่อใหญ่สมคิด หรือพ่อใหญ่กิม งานหยงกิมนี่ล่ะ มารีวิวเครื่องสูบน้ำด้วยเครื่องตัดหญ้า เอาหัวหอยโข่งใส่ เอาหัวหอยโข่งใส่ นี่ก็ออกแฮงอยู่ ใส่ไปห้าหัว เอาปลูกข้าวโพดไปเลี้ยงงัว มันใหญ่แล้วก็ไปตัดไปให้งัวกินประมาณเดือนหนึ่ง แต่สมัยก่อนบ่ได้ปลูกดอก ปล่อยไปเลี้ยงตามโคกหยาบหยาบหยาบโลด แต่ว่าสมัยคุมื้อต้องเลี้ยงให้มัน แต่กี้สมัยเพิ่นไปเลี้ยง พวกเพิ่นไล่ไปโคกยามแลงกลับมาหากบหาปลามากินเนาะ หาเขียดมากินแลง ก็ถือว่าเป็นวิถีอีสานเนาะ หากินไปถือว่าได้ดี นี่ไหลแฮงดีอยู่ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับ สวัสดีครับ พ่อใหญ่หยงกิม หรือพ่อใหญ่สมคิดนี่แหละ มื้อนี้มาสูบน้ำรดข้าวโพด รีวิวดูน้ำด้วย